สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ไปกันยาวๆค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วันเพื่อนๆชาวราศีมิถุนได้ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดยังไงบ้าง จะมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ สู่ปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะ ให้ไพ่ ได้ เล่าเรื่องราวนะคะ มิถุนธาตุลมค่ะ อังคารครูท่านทักนะ ริค่ะ อุปสรรคปัญหา แล้วก็เป็นลาภด้วยนะ นะในดีมีเสียในเสียก็มีดี อืมก็ได้ลาภจากทางไกลนะคะ พบรักค่ะ เหมาะกับ คนทางไกลค่ะนะคนทางไกลนี้ก็ผ่าน ประสบการณ์แล้วท่านพี่ค่ะแต่งงานมาแล้วผิดหวังค่ะล้มร้อยครั้งลุกให้มากกว่าร้อยหนึ่งครั้งค่ะ จะได้ลาภ จากท่านพี่เช่นนี้นะคะ ลักษณะเช่นนี้ ล้มและลุกขึ้นใหม่ค่ะ ก็เป็นคู่แต่ปางก่อนนะคะหมุนเวียนมาค่ะ นะให้ท่านพี่ไปใช้เวรกรรมเก่านะแล้วก็หมุนวนมาเจอกันค่ะในรอบสามสิบปีต่อมา Wheel of Fortune กงล้อกงเกวียนล้อเกวียนเริ่มทำงานแล้วเสาในเรือนเสาเล็งไปที่การเงินรายได้สิ่งที่จะได้มา ก็ได้พบกับคู่กรรมนะคะ ท่านพี่มาสนับสนุนการงานอาชีพค่ะ มีเสน่ห์นะคะเสน่ห์นี้ ก็ได้คู่ ผูกพันมั่นคง ลงทุนค่ะ ไม่มีอะไรมาฟรีๆค่ะ สิ่งที่แลกเป็นมาก็มีอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตเป็นมรดกตกทอด ก็คิดดีเข้าไว้ค่ะอย่าคิดลบค่ะ ได้พบแล้วไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะรวยหรือจนมีหรือไม่มี อยู่ภายใต้ฟ้าลิขิตเอาไว้ที่เหลือล้อเกวียนลงมือทำเราเองค่ะเป็นผู้ลิขิตต่อจากนั้นไป เมื่อได้มาแล้วนะคะ ได้การเงินได้ คู่ ได้องค์กรห้างร้านอสังหา หมุนไปค่ะเป็นมรดกสืบทอดที่ได้ จากการที่ตนเองได้เดินทางนะคะ เดินทางไปกับท่านพี่อ่ะก็มีบุตรมาหนึ่งค่ะ คิดบวกเข้าไว้อย่าคิดลบนะคะขยายผลออกไปค่ะ ก็ได้บุตรต่อไปอ่าก็ลงตัวแล้วชีวิตมีบุตรค่ะสมดุลลงตัวแล้วค่ะ รักเด็กแล้วค่ะ สุขทุกข์รวยจนมั่งมีหรือไม่มีก็จะได้พบกับ ชีวิต ล้อเกวียนกงกรรมกงเกวียนเริ่มทำงานนะก็ได้บริหารการงานแวดล้อมกับคนอ่อนวัยกว่าบุตรหลานบริวารนะตนเองก็ได้ทำการงานหน้าที่นี้ด้วยความมั่นคงค่ะ อังคารครูท่านทักค่ะสิ่งที่ได้มา มีเกณฑ์ ไปพบคู่ค่ะ อุปสรรคปัญหาค่ะ คู่ที่จะแต่งงานมั่นหมายนั้น ก็ หนึ่งนั้นเคยร่วมการงานนะคู่กรรมอาชีพคู่กรรมหนึ่งนั้นคือพ่อไม้นะคะ คู่แต่ปางก่อนนะคะคนรักเก่าไม่หมุนมาแล้วค่ะเขาไปแล้วค่ะไปรักเด็กนะ ก็ได้ นะ ก็ได้พบว่าการเรียนรู้จักตัวเอง เป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ ไม่ได้เริ่มต้นที่รู้จักตนเองค่ะ รู้แต่ว่านะ ต้องได้มาพบกับ ไม่มีอะไรมาได้ง่ายนะคะชีวิตนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะนะ ต้องได้พบกับ อุปสรรค อุปสรรคนั้นก็นำพาให้ได้ พบกับ ความมั่นคง นะ ล้มลุกคลุกคลานนะ ลาภมาเป็นคู่เลยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปับ นะ ก็ได้พบกับคนที่ เรามีปัญหาอะไร ผู้ใหญ่คนนี้จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ก็ได้แต่งงานนะคะ มีอสังหา เป็นมรดกสืบทอดที่ใหญ่โต มั่นคงเลยนะคะเป็นมรดกอะเล็งไปที่เพื่อหาการเงินรายได้เข้ามาได้ทำการงาน ที่ได้รับจาก คน ต่างถิ่นต่างถิ่นข้าราชการทำงานใหญ่มั่นคงแล้วแต่เขานี่ก็ไปใช้กรรมแต่งงานมาแล้ว แล้วลุกแล้วลุกขึ้นใหม่ก็มาพบกับคน อ่อนวัยกว่าก็คือชาวมิถุนนั่นเองก็ได้บริหารธุรกิจนี้ต่อไป คนมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ คู่นะคะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ ที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักครอบครัวให้มั่นคงค่ะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับคู่ คู่นี้ก็สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ก็ เป็นเรื่องราวของ คู่แต่ปางก่อนนะคะเพื่อมา ร่วม หมุนกงล้อกงเกวียนร่วมกันค่ะ อยู่กับปัจจุบันกรรม Wherever you are be there นะ whenever you are be there นะ รักษาเวลาของคุณไว้นะคะ เวลามาแล้วค่ะวัฏจักร กงล้อกงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนมาตามวันเวลาในรอบสามสิบปีค่ะ เป็นมรดกค่ะ ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่คือฟื้นคืนชีพอีกครั้งได้วนเวียนมาเจอกันนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ บอกต่อค่ะคำแนะนำที่พิสูจน์แล้วว่าดีค่ะชีวิตลงตัวแล้วค่ะ สามร้อยหกสิบห้าวัน ใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะความสุขสงบมาเยือนค่ะ ครอบครัวผูกพัน พันธสัญญาตนเองค่ะได้พบกับท่านพี่ค่ะไปพบกับคนสูงวัยกว่าค่ะ นะไปพบสสรมต ทหารตำรวจนักปกครองนะ พบแล้วเขาก็เป็นคนเงียบนะคะ เงียบกริบค่ะคู่นี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว อันนี้เขาก็ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะผ่าน ชีวิต ประสบการณ์มาก็มาถ่ายทอดให้รู้ พอใจในสิ่งที่มีแล้วนะก็รวยนะคะเราเป็นผู้ มีประสบการณ์ในการหาการเงินรายได้เป็นเศรษฐีค่ะ การเงินการงานอาชีพของเขานะคะ ได้มาจากประสบการณ์นี้ก็ได้ทำงานกับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะเป็นผู้ มีมุมสงบของตนเองค่ะมีกำลังใจ เริ่มที่ตนเองแล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวญาติมิตรพี่น้องได้ เรามาเจอเจอ ครอบครัวที่ เป็นผู้มีประสบการณ์นะได้มาพบหัวหน้าครอบครัวค่ะตนเองเข้าเข้าไปมีส่วนร่วมกับ กรรมปัจจุบันกรรม ก็ได้แต่งงานนะคะ มีเสน่ห์นะคะ วางแผนเอาไว้ค่ะ มี จริตยั่วยวนมีเล่ห์เหลี่ยมคมเท่าไหร่ใช้ให้หมดนะคะ เพื่อให้ ใครอยู่ตกอำนาจของใคร ใครอยู่ใต้อำนาจของใคร ก็เหมือนดู ตัวเราเองจะอยู่ใต้อำนาจของผู้มีประสบการณ์นะ เขารวยนะ การเงินค่ะ ดีค่ะ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าค่ะ แม้จะไม่ ทุกตาต้องใจนะ ได้พบรักกับคนผิดหวังในความรักมาค่ะ ก็อดทนข่มกั้นค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร อันนี้ก็อยากแต่งงานก็ได้พบคู่ คู่คนไกลค่ะ อืม ก็ได้ พบกับ การที่ มีทั้งบุญและบาปนะ ก็สร้าง บุญต่อไปนะคะ วางแผนค่ะ พลิกวิกฤต พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เฉลียวฉลาดนะวางแผน ชัยชนะที่ได้มา ก็ชนะแล้วได้คู่ที่มั่นคงร่ำรวยแต่ ไม่ถูกใจ เท่าไหร่ค่ะ ขัดแย้งในตัวตนของตนเองค่ะ ขัดแย้งกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนร่วมการงานนะ ยังไม่เท่าขัดแย้งกับตัวตนของตนเองค่ะ อันนี้ ร่วมทีมงานกับทีมอื่นไม่ได้นะ ก็ได้บริหารลงทุนธุรกิจนี้โดยการที่มีหุ้นส่วน มี เพื่อนๆนะ มีการงานการสังคม มั่นคงนะคะ ก่อร่างสร้างธุรกิจกับเพื่อนๆ การงานอาชีพนะ มีการเงินรายได้มั่นคงในรอบ สิบสอง ปี อีกกลุ่มธุรกิจ เกิดการแข่งขันนะคะ อืม ขยันต่อไปค่ะ สู้งานไม่เกี่ยงงาน หาการงานใหม่ๆ การประมูลประชันขันแข่ง ต้องขยันค่ะ ขยันให้เหงื่อออกกาย คิดวางแผน อยากได้อยากมีอยากเป็น อันนี้ต้องชนะอย่างเดียว ก็ความสงบจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ เพราะว่า ปรารถนานะ มีความขัดแย้งในตนเองค่ะ ความคิดนะคะ ความมั่นคง ความสุขสงบนะกับอาชีพการงาน รักในการแข่งขันค่ะ บริหารธุรกิจเองนะก็ แวดล้อมด้วยบุตรหลานบริวาร นี้ก็ยังคง มีความเป็นเด็กอยู่นะคะเหมาะกับ คู่ที่มีวัยมากกว่าค่ะ จะได้พบกับความสงบนะคะ การแข่งขันก็จะน้อยลงน้อยลงหน่อย นะอันนี้ก็ รู้จัก ช้าลงบ้างนะคะ หา หาสิ่งที่ทำนะที่ทำแล้ว ตนเองเกิดความสุขสงบก็ต้อง ถือศีลสวดมนต์ภาวนานะคะ พอใจในสิ่งที่มีค่ะสมถะ ปลีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวกเหมือนคนรักนะคะ หาเวลาปลีกตัวออกจากความวุ่นวาย หาเวลาอยู่คนเดียวบ้างนะคะ อย่ากลัวค่ะ ว่า ปฏิเสธบ้างนะคะกับสิ่งที่ไม่มีคุณค่าค่ะ ขัดแย้งที่ตนเองเป็นเรื่องราวของความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะมุ่งไปที่หน้าที่รับผิดชอบบริหารที่ ความคิด ปัญญาของตนเองค่ะ โอกาสมาถึงแล้วเป็นสตรีผู้ทรงพลังนะคะ เป็นชายก็เข้มแข็งแกร่งค่ะ อันนี้ก็ทำงานกันด้านทางด้านการกีฬานะคะเกิดการแข่งขันค่ะ ทำอะไรช้าลงบ้างนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะกรรมการกระทำ Whenever you are be there ค่ะการงานค่ะ ร่วมทีมงาน กับกลุ่มของตนเองแต่ทีมอื่นไม่ได้เกิดการแข่งขัน โครงการนี้ไปยาวๆนะคะยังไม่ใช่เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเรายังไม่รู้ทั้งหมดนะคะ ศึกษาต่อไปนะคะ กำหนด เป้าหมายอย่างเดียวไม่พอก็ต้อง อยู่ในระบบด้วยนะอย่าสร้างแต่เป้าหมายให้อยู่ในระบบด้วยค่ะ ชนะใจตนก่อนค่ะ สามร้อย หกสิบห้าวัน ใช้ชีวิต ให้ดีที่สุดยังไงบ้างนะคะ อันนี้ต้องเรียนรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองด้วยนะคะ อารมณ์ความ อยากนะนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะ อันนี้ก็ครบแล้วค่ะ ชื่อเสียงเงินทอง ปรารถนาอะไรอีกที่นำติดตัวไปไม่ได้นะคะ อดทนข่มกั้นค่ะ สร้างบุญบารมีก็ต้องถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ ให้มาแล้วก็ต้องแบ่งปันออกไปค่ะ สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ ลองค้นหาตัวตนของตนเองนะคะ รู้จักตัวเองเป็นเรื่องสำคัญค่ะ self awareness ค่ะ เริ่มต้นเลยเลยค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มต้นที่รักตนเองก่อนค่ะ การเริ่มต้นเริ่มที่ก้าวแรกค่ะ ก้าวเล็กๆ ก้าวเล็กๆนั้นมีความหมายนะคะ เรียนรู้จากเพื่อนพี่ค่ะ ล้มเหลวแล้วก็ไม่ถึงตายนะคะ ล้มเหลวในเรื่องคู่ฟื้นคืนได้ใหม่ ตนเอง ก็นะ เรียนรู้ที่จะเติบโตค่ะ ตั้งหลักใหม่เริ่มต้นได้แล้ว เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่ยังไม่โต เป็นเด็กที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมา กรรมอาชีพ ได้ทำงาน เป็นตารางเวลาชีวิตนะคะ ได้การเงินสมถะพอเพียงค่ะ มันไม่ได้เยอะนะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่มีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเอง อุปสรรคปัญหา ก็ มีสติ ก็รอดนะคะ ไม่ใช่ มีปัญหาสร้างปัญหาเหมือนเด็กยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมาแก้ไขภายหลัง ตั้งหลักแล้วตั้งหลักอีกซ้ำซากน่าเบื่อนะคะ จำเจค่ะ ทำอะไรเป็นตารางชีวิต ซ้ำซากจำเจนั่นแหละ ก็จะเกิดสมาธิ มีความสุขุมรอบคอบกับงานอาชีพก็ได้เป็น งานประจำงานสอนงาน วิทยากรสมัยใหม่นะคะ การเติบโตได้เป็นผู้ใหญ่ ก็ได้พบกับ เสน่ห์นะคะอ่า อันนี้ไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะการงานอาชีพได้รับการส่งเสริม การแข่งขัน ก็อยู่บนทางสายกลางนะคะไม่ตึงไม่หย่อน การงานนี้ ชำนาญแล้วนะคะ ลงตัวแล้วมีชื่อเสียงสมถะพอเพียง ดำเนินชีวิต ตารางชีวิตน่าเบื่อนะแต่มันก็ทำให้ตนเองได้เป็นผู้นำค่ะ มีการเงินจากการงานช่างนะคะ งานสอนค่ะ งานรับราชการ ได้พบกับญาติมิตรบริวารผู้ใหญ่ผู้น้อย มั่นคง เหมือนครอบครัวนะคะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะฟ้าผ่าเปี้ยงนะคะ สายฟ้าแลบเนี่ยก็ได้ลาภ แต่งงานจากผู้ใหญ่นะคะ งาน เลือดลมขยันนะคะเกิดการแข่งขันทะยานทะเยอทะยานมุ่งพุ่งไปแต่ก็ต้อง อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะ ผิดหวังค่ะ เป็นบุคคลในตำนานนะคะชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะอันนี้พบรักก็ได้พบกับ คนที่ผิดหวังมา ลาภผลที่ตนเองจะได้มา นี่ก็ได้พบกับ การได้แก้ไขปัญหา อารมณ์เหวี่ยงของตนเองได้ ก็ได้พบกับผู้ใหญ่นะคะ เนี่ยนี่แหละท่านพี่เนี่ยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี้ ก็ผ่าน โอลหม่านบ้านใส่ทอง ดวงพระมารไม่ไม้ นะ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะ ได้ลาภจาก คนไกลค่ะอังคารครูท่านทักนะคะ ได้พบรัก ได้ลาภ การแข่งขันนะ ชอบในการแข่งขันนะ ก็มีปัญหากับผู้นำท้องถิ่นนะคะ ชื่อเสียงมีคงอยู่ตำนานคงทน ไปพบกับผู้มีบุญบารมีนับมาก มีปัญหากับเพื่อนบ้านค่ะนะ ท่านพี่อีกคนนะคะนะ ท่านพี่คนนี้ได้ลาภใหญ่ค่ะในรอบสิบสองปีต่อมาเกี่ยวข้องกับ การงานบุญงานกุศลอันนี้เขาสร้างบุญบารมีนะคะ แข่งอะไรไม่ได้อะ แข่งวาสนาแข่งไม่ได้ค่ะ อันนี้เขาสร้างบุญบารมีเป็นสายเปย์นะคะ มีปัญหากับเพื่อนเพื่อนบ้านนะแต่ไม่มีปัญหากับท่านพี่ผู้ผ่านความ ผิดหวังมานะได้มาพบกับ ผู้ที่จะ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้นะด้านการเงิน อังคารครูท่านทักนะ อริศัตรูคู่แข่ง ไปพบแล้วมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นยุโรปฝรั่งนะคะการงานนี้ก็ใหญ่โตนะคะการเงินดีมากแบ่งไปให้กับการเงิน บุญกุศลด้วยอ่ะเป็นเพื่อนบ้านจริงด้วยผูกพันกันเป็นเหมือนครอบครัวนะคะ ไปพบกับ ท่านครูค่ะ ผู้อยู่ในศีลธรรมประเพณี อะไรใดๆยังไม่เท่า ไปเจอ นะถ้าคิดว่า เป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็ใช่ หรือถ้าไม่คิดว่าไม่ใช่ก็คือ ตัวเองอารมณ์เหวี่ยงนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเย้าแย่ กับผู้มีบุญบารมีเหนือกว่าค่ะ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะอยู่บนพื้นฐานของความจริง ฟ้าผ่าเปี้ยงค่ะ การแข่งขัน ผิดหวังนะคะ ว่ามั่นคงปรากฏแล้วแต่รักในการแข่งขันก็ต้องพบกับ ผู้ที่ นะว่าเรา แน่แล้วแต่เขาเหนือกว่าค่ะนะด้วยบุญบารมี ไม่เอาไม่เอาเปรียบใครนะคะ คนใจดีตอนนี้เขาไปทางสายบุญค่ะ เราก็ อยู่ในมุมสุขสงบนะต้องสร้างบุญบารมีค่ะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้ นะ นี่ไปแข่งกับ เพื่อนบ้านค่ะ ทำอะไรช้าลงบ้างค่ะ ได้พบกับ ผู้ที่มี บุญบารมีไม่พอนะก็ต้อง มีบุญบารมีพอนะคะ แต่เราต้องสร้างบุญต่อไปค่ะอันนี้ ควร เร่งถือศีลสวดมนต์ภาวนานี่ไม่ค่อยทำนะคะ เพราะว่า ยังคงใช้เวลา อยู่กับสิ่งเก่าๆค่ะ เรียนรู้จากอดีตได้ค่ะ แต่อย่าจมไปกับมันนะ สามร้อยหกสิบห้าวัน ใช้ชีวิตให้ดีที่สุด อย่าไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านนะคะ ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองด้วย การอยู่กับปัจจุบันกรรมนะ พระพฤหัสกรรมอาชีพอยู่กับปัจจุบันกรรมหาการเงินรายได้ของตนเองนะคะ การแข่งขันนี้ แข่งกับตนเองดีกว่าแข่งกับ ผู้มีบุญค่ะ ผู้มีบุญหนักสักใหญ่ค่ะ อ่ะ อันนี้ อีกข้อหนึ่งคงไม่พอแล้ว เออ นะ เท่านี้นะคะ เวลาไม่พอค่ะ บอกต่อค่ะ บอกต่อนะคะ สอนต่อ ต่อญาติมิตรพี่น้องเพื่อนบ้าน อันดับแรกเลย บอกที่ตนเอง สอนตนเองนะคะ คำแนะนำที่พิสูจน์แล้วว่าดีค่ะ ชีวิตคือการสะสมประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะคะ เรียนรู้ต่อไปค่ะ หาลาภผล นะ อันนี้ลาภค่ะ ลาภจากการแข่งขัน มันไกลเกินความสามารถ ก็ต้อง เรียนรู้ต่อไปค่ะ เรียนรู้ที่จะรู้จักตนเองเป็นเรื่องสำคัญค่ะ Inspiration ค่ะ เกิดแรงบันดาลใจ เหมือนนกน้อยค่ะ อิสระนะคะ โบยบินออกสู่โลกกว้าง เรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ Compassion นะ เมตตาสงสารที่ตนเองก่อน ความเมตตาสงสารนั้นก็จะเอ่อล้นออกไป ด้วยการเป็นผู้มีศีลมีคุณธรรมนะคะ ผู้ทรงศีลค่ะ ปลีกตัว หาเวลาอยู่ลำพัง ทำอะไรช้าลงบ้าง ได้ค้นคว้ารู้จักตนเองค่ะนะปรับตัวนะคะ เหมือนผีเสื้อตายแล้วฟื้นเกิดใหม่โบยบินออกสู่โลกกว้าง ปรับทัศนคติค่ะเช่งค่ะ กลมเกลียวปรองดองที่ตนเองนะคะ แตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาพื้นเพทัศนคติ แตกต่างกันที่มาที่มาที่ไปตั้งแต่เกิดแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ทุกคนต่างที่มานะคะ เราปรับตัวเข้าหานะคะกลมเกลียวปรองดอง คิดใหม่ทำใหม่ ทันสมัยนะคะ ไม่เป็นคนเก่าโบราณนะคะ คิดใหม่ค่ะเช่ง ทัศนคติค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ